สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงตอนสำคัญที่เอ่ออยากจะนำเสนอแล้วนะครับ ก็คือเรื่อง reading นะครับ ซึ่งจะเป็นเทคนิคใน reading เราสามารถใช้ได้ทั้งใน IELTS ใน CU-TEP แล้วก็ใน TU-GET เลยนะครับเอ่อ skill นี้นะครับ หรือเทคนิคนี้นะครับ เรียกกันว่า paraphrase หรือ paraphrasing นั่นเองนะครับ paraphrasing นะครับ paraphrasing นี่คืออะไร คือการพูดถึงเนื้อความในความหมายเดิมแบบพูดเป็นเวอร์ชันใหม่ โอเคไหมครับ ความหมายเดิมแต่เติมให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ โอเคนะครับอ่านะ ทีนี้นะเทคนิค paraphrasing ใน reading เนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่รู้ไม่ได้ครับ ไม่เพียงแค่รู้นะครับ จะต้องฝึกฝนจนชำนาญเลยนะครับ แบบชนิดที่ว่าเจอในข้อสอบปุ๊บรู้เลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ครับพี่ก็จะขอแยกเป็นสอง step นะครับ เราจะดูเริ่มต้นกันที่จุดที่เป็น in the passage ก่อนนะครับอ่าตรงนี้นะครับน้องจะใช้ให้เป็นเอ่อ in passage or in the passage ได้หมดแล้วนะครับขอขอเพียงว่าน้องรู้ว่ามันหมายถึงเนื้อความที่มันมีอยู่ใน passage แล้วนะครับอ่ะลองมาดูพร้อมกันก่อนนะครับ ดูคำว่า pass down ครับอ่า pass down นี้แปลว่าส่งมอบต่อเหมือนถ่ายทอดนะครับ เหมือนถ่ายทอดเหมือนส่งต่อนะครับ ส่งต่ออะไร ส่งต่อ knowledge ก็คือความรู้ครับอ่าส่งต่อไปสู่ใคร ไปสู่ใคร ไปสู่ the next generation ไปสู่คนรุ่นถัดๆไป โอเคไหมครับ โอเคนะ สรุปว่าถ้าใน passage มีเนื้อความแบบนี้ pass down the, uh, pass down knowledge to the next generations โอเคไหมครับ ก็หมายถึงการถ่ายทอดหรือส่งมอบความรู้ ส่งต่อไปยังคนรุ่นถัดๆไป the next generations โอเคนะครับ คราวนี้ครับใน question อ่ะลงมาดูข้างล่างตรงที่เป็น in question บ้างนะครับ in question นะครับ รับรองเลยครับว่าน้องจะไม่ได้เห็นคำที่มันตรงกันเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นข้อสอบก็จะเป็นข้อสอบที่ง่ายเกินไป อาจจะเป็นข้อสอบแบบเออประถมมัธยมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่นี่เป็นข้อสอบแบบสอบเข้าแล้วนะครับ เป็นข้อสอบที่เรียกกันว่า standardized test คือข้อสอบจะมีความยากมาตรฐานประมาณหนึ่งเลย แล้วก็จะยากเท่าๆกันในแต่ละรอบนะครับ ทุกครั้งที่น้องสอบเนี่ย คะแนนเนี่ยสอบรอบนี้กับสอบรอบหน้า ความยากของข้อสอบจะถูกเกลี่ยให้มันเท่า ๆกันแล้ว เป็นมาตรฐานแล้วนะครับ คราวนี้ก็ลองมาดูครับ มาดูจุดที่บอกว่าอ่ะเป็น paraphrase แล้วนะครับ ไปดูนะครับอ่ะเราไปดูที่เวอร์ชันที่ หนึ่ง ก่อน สมมุติว่าใน passage ครับ ใน passage น้องเจออะไรไปอ่ะเดี๋ยวพี่จะขอลบตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะใน passage นะ สมมุติว่าน้องเจอคำว่า pass down ไป แต่เวลาในคำถามจริงๆ เขาก็อาจจะเปลี่ยนคำใหม่นึกออกไหมครับ อาจจะเปลี่ยนจาก pass down เป็นนี่ครับ เป็น transmit อ่า transmit คือส่งมอบส่งผ่านเหมือนกันนะครับ นึกถึงคำว่า trans นะครับ มันจะแปลว่าระหว่างนะ และ mit นะครับ โดยรากศัพท์คำว่า mit mit ตัวเนี้ยนะครับ จะมีความหมายว่าส่งครับ อันนี้ก็คือส่งผ่านไปเหมือนกัน อ้าว ก็เท่ากับคำว่า pass down แล้วถูกไหมโอเคนะครับ ต่อไปไปดูชุดถัดไปครับ เราเห็นคำว่า knowledge ครับ ซึ่งหมายถึงความรู้ แต่ใน question ครับ เขาอาจจะเปลี่ยนคำเป็นคำว่า wisdom หมายถึงปัญญา ปัญญาก็เหมือนความรู้นะครับ โอเคไหมครับ เห็นไหมมันเทียบเคียงกันได้ครับ เพราะมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง มันเป็นความหมายเดิมแต่เพิ่มเติมให้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งโอเคนะครับ แต่ว่าโครงสร้างบางอย่างยังคงคล้ายๆกันอยู่ ก็คืออ่ะดูโซนถัดไปนะครับ ที่บอกว่าเป็น to the next generation เนี่ย เอาละเขาใช้เป็น to future generation เราก็ยังโชคดีตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงที่เราก็ยังคงไปเห็นคำว่า generation กับ generation อยู่เนี่ยครับ เราเห็น generation ตรงนี้ กับ generation ตรงนี้ เราเห็นโครงสร้างที่มันเป็นการส่งมอบบางสิ่งบางอย่างครับ knowledge นะครับ wisdom อย่างเงี้ย แล้วก็เห็นโครงสร้างที่ไปกับ to อย่างเงี้ย เออ อย่างนี้มันก็ยังยังพอเดาได้นึกออกไหมครับ ยังพอเดาได้ว่าเขากำลังจะถามเรื่องนี้นะ แล้วเวลาจะไปหาใน passage ก็ต้องไปหาที่ตรงประโยคที่มีคำว่า pass down knowledge to the next generation นะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถ locate ไปยังคำตอบได้นะครับ โอเคนะ อ่ะ อันนี้ผ่านไปก่อนครับ ต่อไปครับ ต่อไปนะ ไปดูที่ข้อ สอง ครับอ่ะขอเปลี่ยนสีปากกานะครับ ข้อ สอง ครับดูนะ ตรงนี้ครับ hand down ตรงนี้ pass down ซึ่งมันแปลคล้ายๆกันเลย แปลว่าแบบส่งมอบถ่ายทอดต่อไป อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เราก็ยังเจอคำว่า knowledge กับคำว่า knowledge อ้าว อย่างนี้เริ่มง่ายแล้วครับ โอเคไหมครับ คราวนี้ไปดูโซนข้างหลังนิดนึงครับ ข้างหลังเนี่ย ตรงนี้เขาใช้โครงสร้างตรงนี้เป็น to นะครับ ตรงใน passage ก็เป็น to เหมือนกันนะครับ แต่เวอร์ชันที่สองเนี่ย ตรงนี้ครับ ตรง the next generation จาก passage นะครับ เขาเปลี่ยนมาเป็นคำว่า to succeeding eras นะครับ ทีนี้ต้องพูดให้ฟังก่อนอย่างนี้ก่อนครับ ว่าคำว่า eras หมายถึงยุคสมัยก็ได้ ก็หมายถึง generation หมายถึงคนยุคถัดไปก็ยังได้เลยนึกออกไหมครับ เพราะว่ามันเป็นยุคสมัยถัดไป คราวนี้มาดูคำว่า succeeding ดีกว่า เพราะว่าตรงนี้เป็นคำที่หลายคนเนี่ยจะไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนี้ก่อนอ่ะนะครับคำว่า succeed เนี่ยอ่ะอย่างนี้นะน้องครับ เวลามันเป็น verb เนี่ย หลักๆ แล้วมันมี สอง ความหมายนะครับหนึ่งความหมายที่แปลว่าสำเร็จนะครับ ซึ่งน้องๆ คนไทยเนี่ยนักเรียนไทยเนี่ยจะคุ้นกับคำนี้คำว่า succeed ที่แปลว่าสำเร็จ เราจะคุ้นกับคำนี้นะครับ สะกดอย่างนี้เป็น verb นะครับ ทีนี้มันยังมีอีกความหมายหนึ่งด้วยครับ คือความหมายที่สืบทอด สืบทอด สืบทอดก็เหมือนกับสืบทอดต่อไปนึกออกไหม สืบทอดไง เหมือนสืบทอดต่อไป คราวนี้พอมารวมกันตรงนี้เขาใช้เป็น succeeding era ตรงนี้นะครับ จะหมายถึงยุคสมัยถัดไปนั่นเองที่มันจะสืบทอดต่อไป ฟังดูแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ย เท่ากับจริง ๆ มันก็คือความหมายเดียวกับ the next generation เลยครับ ดูดีๆนะ เห็นไหมครับ ถ้ามองแบบเข้าใจปุ๊บเนี่ย น้องจะไปหาคำตอบเจอ ว่าคำตอบที่น้องจะต้องไปหามาตอบให้ได้ในคำถามเนี่ย มันจะอยู่ประมาณแถว paragraph เท่าไหร่บรรทัดที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ อ่ะ ก็เริ่มยากนิดๆอยู่นะครับ ต่อไปนะ อ่ะ เดี๋ยวขอลบออกก่อนนะครับ เพื่อให้น้องเออได้โฟกัสกับข้อที่ สาม เต็มๆเลยนะครับ อ่ะดูถัดไปนะ อันถัดไปครับ convey เออ convey เนี่ยจะมีความหมายคล้ายๆคำว่า communicate คือแปลว่าสื่อสารไปก็ได้นะครับ สื่อสารไป สื่อสารไปก็เหมือนกับนำพาเนื้อหาเนื้อความอะนำพาไปนึกออกไหมครับ แล้วแล้วก็เราก็จะเจอคำว่า information นะครับ พอเจอแค่นี้ปุ๊บ เอ๊ะ น้องสามารถเทียบได้ไหมว่ามันคือ pass down knowledge นะครับ อ่ะ จากโจทย์นะที่จาก passage นะที่บอกว่า pass down knowledge กับตรงนี้ที่บอกว่า convey information แต่ถ้าน้องยังไม่แน่ใจปุ๊บ น้องก็มาเห็นโครงสร้างถัดไปที่เขาใช้คำว่า to the generations ดูดีนะครับ to the generations เอาอย่างนี้มันพอที่จะสื่อสารได้ว่า เอ๊ะ หรือมันจะ paraphrase กันกับเนื้อความตรงนี้นึกออกไหมครับ แล้วเป็นอ่ะ ดูในเวอร์ชันที่ สาม นะ บอกว่าเป็น the next generation to come เห็นไหมครับ the next generation to come เนี่ย ก็หมายถึงรุ่นถัดไปที่จะมาถึงเนี่ย ก็หมายถึงรุ่นถัดๆไปนั่นเอง คือคนรุ่นถัดไปนั่นเอง อ้าว ถ้ามองจากมุมนี้แสดงว่ามันก็คือเนื้อความเดียวกันเลย กับตรงที่บอกว่า เนี่ยนะครับ เนี่ยนะ ตรง to the generations to come จริงๆ แล้วมันคือเนื้อความเดียวกันกับ to the next generation คือเนื้อความเดียวกันเลย อ้าว ถ้าอย่างนี้ครับ พอเราเทียบดูดีๆ อย่างนี้ pass down knowledge กับตรงที่บอก convey information ก็อาจจะเทียบเคียงกันได้นะครับ เวอร์ชันที่ สาม ก็อาจจะดูยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีเราไม่เห็นคำว่า knowledge ชัดเจนไง นึกออกไหมครับ อ่ะ โอเคนะ ต่อไปครับ ไปดูเวอร์ชันที่ สี่ กันบ้างนะ อ่ะ เปลี่ยนเขาเปลี่ยนปากกานิดนึงนะครับ ตึง อ่ะ เวอร์ชันที่ สี่ ครับ ไปดูครับ เราเจอคำว่า transfer อ่า transfer คือเหมือนแบบส่งมอบไป ส่งมอบไปก็เหมือนถ่ายทอดไปนะครับ ซึ่งถ้าเทียบเคียงกับ pass down โอเค มันก็ยังเทียบเคียงกันได้อยู่นะ นะครับ ทีนี้ไปดูครับ ไปดูคำว่า insight อ่า insight ตรงนี้นะครับ จะมีความหมายว่าความรู้ที่มันลึกซึ้ง มันไม่ใช่ความรู้แค่ธรรมดาแล้วนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เป็น general knowledge นะ แต่มันจะหมายถึงความรู้ที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังเทียบเคียงกับ knowledge ได้อยู่ดี โอเคไหมครับ อ่ะคำว่า pass down knowledge นะครับ ที่เราเจอจาก passage นะ มาเทียบกับคำว่า transfer insights อ้าว เทียบกันได้ คราวนี้เพื่อจะยืนยันว่ามันคือเนื้อหาอันเดียวกันนะครับ แต่ใช้วิธี paraphrase นะอ่ะดูโครงสร้างต่อครับ to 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 อะไร ทีนี้ to จาก passage บอก to the next generations นะครับ จากในเวอร์ชันที่ สี่ เนี่ย ที่มีการ paraphrase เนี่ยนะครับ เขาใช้เป็น the next set อ่ะ set of อะไร of individuals individual ก็คือกลุ่มคนก็คือคนนั่นแหละครับ อ่ะนะครับ แล้วมันเป็น set of individual ก็หมายถึงกลุ่มคนรุ่นถัดๆไป ฟังดีๆนะครับอ่าถ้าเราจะถ่ายทอดหรือส่งมอบความรู้อันลึกซึ้งไปสู่กลุ่มคนรุ่นถัดไป พอไปเทียบเคียงกับความหมายอ่ะเทียบเคียงกับความหมายใน passage นะครับ ที่บอกว่าเป็น pass down knowledge to the next generation ปรากฏว่าพอเทียบกันแล้ว อันเดียวกันเลยครับ เห็นไหมครับ นี่คือหลัก paraphrase ที่จะเจอใน reading ถ้าใครที่อ่านแล้วเข้าใจตรงนี้เนี่ย น้องจะย้อนกลับไปหาคำตอบได้ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีskill ตรงนี้ต้องรีบฝึกโดยด่วนเลยนะครับนะครับ แล้วจะทำให้น้องเริ่มพอมองออกว่าคำตอบเนี่ยจะเอามาจาก paragraph ไหนบรรทัดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะต่อไปครับ เดี๋ยวไปดู pass เอ่อไปดูเวอร์ชั่นที่ ห้า บ้างนะครับอ่ะขอลบออกไปก่อนนะ เพื่อให้น้องได้โฟกัสกับเวอร์ชันที่ ห้า เต็มๆไปเลยอ่ะเราลองไปดูเวอร์ชันที่ ห้า นะครับ เวอร์ชันที่ ห้าเขาบอกเขาใช้คำว่า share share อะไร share expertise ตรงนี้จะมีความหมายว่าความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับ ตรงนี้นะครับ ความรู้ความเชี่ยวชาญความชำนาญ ก็ต้องมาคิดว่ามันอยู่ในกรอบเดียวกันกับความหมายที่บอกว่า pass down knowledge หรือเปล่า แต่ถ้ายังไม่แน่ใจ ถ้ายังไม่แน่ใจ ลองไปดูครับ ลองไปดูเนื้อหาส่วนท้ายเขาบอกว่า คือเนื่องจากคำว่าแชร์เนี่ย โครงสร้างมันจะไปกับคำว่า with share some something with someone น่ะนึกออกไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ดูนิดนึง เรากำลังจะแชร์ something แชร์กับใครล่ะครับ ก็จะแชร์ with someone ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะไอตัวย่อตรงนี้ที่พี่เขียน something someone เนี่ย บางคนก็ใช้ไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้มองออกว่ามันคือ something someone ก็โอเค เขาบอกว่าถ้าเป็นการแชร์ใช่ไหม เป็นแชร์กับใครล่ะทีนี้ แชร์กับ upcoming generation เอ้ายังโชคดีครับ เพราะว่าอะไร เพราะเรายังเจอ generation กับ generation อยู่ แล้ว upcoming เนี่ย ความหมายของ upcoming มันเท่ากับ next นะครับ ความหมายมันเท่ากัน โอเคไหมครับ เอ้า อย่างนี้สะท้อนว่า เฮ้ จาก passage บอกว่า pass down knowledge to the next generation ใช่ไหมครับ แต่ในเวอร์ชันที่ ห้า เนี่ย ในอันนี้พี่ลองยกตัวอย่างมาหลายเวอร์ชันนะ ในเวอร์ชันที่ ห้า ที่เรากำลังอ่านดู เราเจอคำว่า share expertise with upcoming gen generation ซึ่งมันเทียบเคียงกันได้ มันเท่า ๆกัน เพราะฉะนั้นจุดนี้ครับ เราก็สามารถย้อนกลับไปหาคำตอบตรง passage ว่ามันจะอยู่โซนไหน paragraph ไหน บรรทัดไหน ก็จะพอจะได้อะนะครับ โอเคนะครับ ยากไหมครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ ยังมีอีกนะครับ ยังมีอีกให้ดูแบบให้เริ่มคล่องเลยเนาะ เริ่มคุ้นเคยเลยนะครับ ที่เหลือจะเป็นการฝึกให้เยอะๆเยอะๆเยอะๆนะครับ ยังไงซะการฝึกฝนสำคัญเสมอ ไม่มีประโยชน์เลยที่น้องจะเรียนไปแบบรู้แล้วก็เข้าใจ แต่น้องไม่ได้ฝึกฝนต่อ เพราะว่าความชำนาญจริง ๆ จะเกิดมาจากการฝึกฝนนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างถัดไปอีกเซตหนึ่งนะครับ ก็ยากยากขึ้นนิดนึงนะ อ่ะบอกไว้นิดนึง อ่ะดูตัวอย่างที่ หก นะครับ ตัวอย่างที่ หก bequeath knowledge to future cohorts เอาละสิทีนี้ครับ ยังโชคดีอยู่นิดนึง ตรงเจอคำว่า knowledge ซึ่งไปเปรียบเทียบกับ knowledge ตรงนี้พอได้ โอเคไหมครับ แล้วแต่ทีนี้ไปเจอคำยากแล้วทีนี้ครับคำว่า bequeath bequeath นี่จะเป็นส่งมอบเหมือนแบบเหมือนคล้ายๆมอบมรดก <laughs> อารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะครับและการมอบมรดกเนี่ยก็เหมือนกับการส่งมอบไปยังคนรุ่นถัดไปเนาะนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น sense คล้ายๆกันแต่เขาใช้คำที่ยากขึ้น นี่เป็นคำศัพท์ในเลเวลของ เอส เอ ที เลยนะครับ อาจจะยากกว่า CU-TEP นิดนึง ยากกว่า IELTS ไปอีกสักนิดนึงนะครับ ตรง bequeath ตรงนี้นะครับ เทียบกับคำว่า pass down อ่า พอได้แล้ว พอได้แล้ว ต่อไปครับ โครงสร้างตรงนี้เขาบอกว่าเป็น to the next generation แต่ตรงนี้ใช้คำว่า to future cohorts อ่า ดูนะครับ future ตรงนี้เนี่ยกับ the next เนี่ย พี่ว่านะ เทียบไปเทียบมาก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ ใช่ไหมครับ future ก็คือที่มันจะเกิดขึ้นถัดไปใช่ไหม next ก็คืออันถัดไปเหมือนกันใช่ปะครับ อ่า มันยังพอเทียบกันได้ไง ส่วนคำนี้ครับ คำนี้เนี่ยหมายถึงกลุ่มคนรุ่นถัดไป อ่า นะครับ cohort ตรงนี้นะครับ ก็เอามาแทนคำว่า generation นั่นเอง โอเคไหมครับ พอเทียบกันปุ๊บหุยได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าข้อนี้เราก็จะมองออกแล้วว่า paraphrase กันแน่นอน เราก็จะย้อนกลับไปหาคำตอบใน passage ได้แบบง่ายขึ้นนะครับอ่ะเวอร์ชันตั้งแต่เวอร์ชันที่หกถึงสิบ อาจจะยากขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ดูไว้นะครับ จะได้ชำนาญนะ ต่อไปครับอ่าต่อไปไปดูเวอร์ชันที่ เจ็ด บ้าง เวอร์ชันที่ เจ็ด คือ pass along ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนส่งมอบส่งต่อไปนั่นแหละอ่าถ่ายทอดต่อส่งมอบส่งต่อ แล้วก็เทียบกับ pass down โอเค มันเทียบง่ายเลย pass down pass along ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ ก็ยังพอรู้ว่า paraphrase ใช่ไหม ทีนี้ดูต่อครับ wisdom ที่บอกไปว่าความรู้ที่เป็นปัญญาเนี่ยนะครับ กับ knowledge อ่าเทียบกันได้ ความรู้เหมือนกัน to อะไรทีนี้เขาบอกว่าโครงสร้างเป็น to ถ้าใน passage นะ to the next generation ตรงนี้เป็น to the succeeding years ซึ่งเมื่อกี้เราได้พูดไปแล้วครับคำว่า succeed นะครับ succeed ที่สะกดแบบว่าเนี่ยแบบแค่นี้เนี่ยนะครับ succeed อย่างเงี้ยมันเป็น verb พอมันเป็น verb เนี่ยความหมายที่ หนึ่ง คือสำเร็จใช่ไหมความหมายที่ สอง คือสืบทอด สืบทอดก็คือสืบทอดต่อไป เพราะฉะนั้นเวลาใช้คำว่า succeeding ก็จะหมายถึงอะไรที่มันต่อไปต่อไปอะนะครับเหมือนคล้ายๆ following อะไรคล้ายๆเนี้ยนะครับทีนี้ succeeding years ก็จะหมายถึงรุ่นถัดๆไปปีถัดๆไปนี่ออกไหมครับปีถัดๆไปทีนี้ความหมายเนี่ยพอเทียบกันแล้วอ้าวมันเทียบกันได้ครับมันเทียบกันได้กับจุดตรงจุดที่บอกว่าเป็น pass along knowledge เนี่ยเออโทษนะครับพี่เปลี่ยนสีปากกาดีกว่า ใช้สีนี้แล้วมันเข้มไปเอาเป็นสีนี้ก็ได้อ่ะนะครับเนี่ยนะครับเออเกิดอะไรขึ้นครับไม่แน่ใจขอโทษด้วยนะ อ่ะ สีนี้ละกัน โอเค นะครับ ตรงที่บอกว่า pass along wisdom to the succeeding years เนี่ย สรุปแล้วมันเทียบกันได้กับ pass down knowledge to the next generation ถ้าความหมายมันเทียบกันได้ มันอาจจะไม่ตรงกันเป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันเทียบเคียงกันได้ มันทดแทนกันได้ เพราะมันเป็นการ paraphrase คือพูดเนื้อความเดิมแต่เพิ่มเติมให้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นข้อที่ เจ็ด ผ่านไปนะครับ คิดว่าเข้าใจอยู่ ลองไปดูเวอร์ชันที่ แปด บ้างครับ อ่ะ ดูเวอร์ชันที่ แปด นะครับ เวอร์ชันที่ แปด เนี่ยยอมรับว่ายากอยู่นะครับ อ่ะ ดูอย่างนี้ก่อนครับหนึ่งครับ พี่เห็น knowledge และพี่ก็เห็น knowledge แต่พี่ยังไม่รู้ว่าความหมายอันเดียวกันหรือเปล่านะครับ คราวนี้พี่ก็ไปเห็น the next generation แล้วก็ the next generation เอาละสิครับ มันน่าคิดแล้วว่า เอ๊ะ เนื้อหามันใช่ไหม คราวนี้เราลองไปสังเกตจุดที่เป็น verb บ้างครับ ถ้าใน passage เขาใช้คำว่า pass down คือส่งมอบต่อถ่ายทอดต่อใช่ปะแต่ว่าตรงนี้ครับเขาใช้คำว่า imbue ซึ่งยากครับ เป็นคำศัพท์ level เอส เอ ที นะครับ level แซท เนี่ย อันนี้จะยากขึ้นนิดนึงนะครับ มีความหมายว่าทำให้มันท่วมท้นทำให้เต็มไปด้วย ทำให้เต็มไปด้วยสิ่งหนึ่ง ทีนี้โครงสร้างมันเป็นอย่างนี้ครับ ขออนุญาตเขียนไว้ข้างล่างนะครับ เวลา imbue เนี่ย มันจะไป imbue imbue someone ครับ with something ครับ อ่า คือแสดงว่าไปทำให้ใครสักคนหนึ่งใครคนนั้นนะครับ เต็มไปด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โอเคไหมครับ ทำให้ใครสักคนใดคนหนึ่งเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ อ่ะ ในที่นี้ครับทำให้ใครอ่ะ อ๋อทำให้คนรุ่นถัดไป โอเคไหมครับ next generation ก็คือคนรุ่นถัดไป อ่ะทำให้เขาเต็มไปด้วยอะไร เต็มไปด้วย knowledge อ่า knowledge ที่ได้ acquire knowledge ที่ได้รับอย่างเงี้ยนะครับ สรุปว่าพอเทียบกันแล้ว เฮ้ย ความหมายมันยังได้อยู่นะครับ นะครับ แต่มันเป็นเวอร์ชันที่ยากขึ้นแล้ว เป็น paraphrase แบบเวอร์ชันที่ยากแล้ว ถ้าเกิดในข้อสอบ reading จริง ๆ ออกยากถึงขนาดเนี้ย ก็บางทีก็เริ่มตัวใครตัวมันแล้วนะครับ เริ่มยากขึ้นแล้วนะครับ เพราะงั้นต้องฝึกฝนให้เยอะ โอเคไหมเราต้องรู้แบบพวกคำศัพท์ synonym ยิ่งรู้เยอะยิ่งดี synonym เอ่อคำศัพท์พวกที่เป็น verb น่ะคำ verb คำเนี้ยมี synonym คำไหนบ้างเนี่ย โอ้โห ตรงทีต้องเอามาท่องเลยนะครับ แล้วก็คำนามครับ คำนามสมมติคำว่า generation เนี่ย จะมี synonym เป็นคำไหนบ้างเนี่ย ตรงนี้ต้องท่องเลยคำว่า knowledge เนี่ยนะครับ ซึ่งน้องๆที่เรียนกับพี่เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ โดนบังคับท่องกันอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น CU-TEP TU-GET หรือว่า IELTS เนี่ยจะต้องมี synonym บังคับให้ท่องอยู่แล้วนะครับ เพราะมันสำคัญมากๆเลย มันเป็นความรู้พื้นฐานเลยที่จะมารวมกับ skill หลายต่อหลายอย่างปุ๊บ แล้วก็มองออกว่านี่คือ paraphrasing โอเคนะ อ่ะ ต่อไปเลยครับ เหลืออีก สองข้อแล้วนะครับ ก็ยากอีกนิดนึง อ่ะไปดูข้อ เก้า ครับ ข้อ เก้า จะเปลี่ยนสีปากกาไหมอ่าถ้าไม่เปลี่ยนก็เอาตามนี้แหละคำว่า impart ครับอ่ามีระดับนะครับคำนี้ฟังดูเป็น academic นะครับ ฟังดูมีความเป็นวิชาการนะ impart นี่แปลว่าส่งทอดถ่ายทอดความรู้ต่อครับนะครับ จะเป็น impart knowledge ก็ได้ หรือจะเป็น impart information อะไรอย่างนี้ก็ได้ คราวนี้เราก็ต้องไปดูว่าถ้าเทียบเคียงกับคำว่า pass down knowledge เนี่ย มันจะเทียบเท่ากันไหมนะครับ knowledge ในที่นี้จะมาเทียบเท่ากับ information หรือเปล่า ถ้ายังไม่แน่ใจยังดูต่อได้ครับ เริ่มเห็นโครงสร้างบางอย่างครับ ที่แบบว่า เฮ้ย to the next generation ใช่ไหม จาก passage ใช่ไหม แต่ในที่นี้บอกว่าเป็น to the next เอ่อ to the generations that follow เอ้า the generations that follow ก็คือคนรุ่นถัดไปที่จะตามมา ความหมายก็คือเป็น the next generation นั่นเองถูกไหมนะครับ ก็ยังคงเป็นความหมายเดียวกันนี่นะครับ เพราะนั้นได้เลยสบายเลยนะครับ จุดนี้นะมันจะมายากตรงที่ว่าน้องมองออกไหมว่า impart information เนี่ยเขากำลังใช้เพื่อเทียบเคียงกับ pass down knowledge อยู่นะครับ เป็น paraphrase กันนั่นเอง ถ้ามองออกตรงนี้ก็จะพอทำได้นะครับ ก็จะย้อนกลับไปหาได้ว่าคำตอบน่าจะอยู่ในส่วนไหนอ่ะและแล้วก็มาถึงข้อที่ สิบ กันแล้วครับ ไปดูข้อที่ สิบ ครับ ข้อที่ สิบ เนี่ย โอ้โห ใช้คำนี้เลยนะ cascade cascade เนี่ย เออถ้าใครเคยเรียนมาเคยท่องศัพท์มาเนี่ย มันมีคำนี้ที่แปลว่าน้ำตกด้วยนะครับ เพราะมันมาจากคำที่แปลว่าไหลลงมาตกลงมาหรือเหวี่ยงหรือตกไปเนี่ยนะครับ เลยคำว่า cascade ที่แปลว่าน้ำตกก็มี แต่ถ้าใช้เป็น verb เนี่ย มันก็คือเหมือนกับการส่งต่อไปอะน้ำตกเนี่ยมันก็ต้องไหลลงไปเรื่อยๆใช่ปะครับ ไหลไปสู่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ไหลลงไป ไหลลงไป ก็เหมือนกับความรู้เนี่ย สมมตินะครับ ถ้าเทียบเคียงมาว่าเป็น cascade knowledge ก็คือแบบถ่ายทอดความรู้อ่ะลงสู่คนรุ่นถัดไปรุ่นถัดไปอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับคำนี้นะครับ มันจะแปลว่าถ่ายทอดก็ยังได้เลย ถ่ายทอดลงไปนะนะครับ มันจะมี sense ประมาณอย่างนี้ แล้วก็ไปสู่อะไรทีนี้ครับ ไปสู่ the upcoming heirs ตรงนี้แปลว่าเหมือนทายาทนะครับ เหมือนทายาท ทายาทก็เหมือนคนรุ่นต่อไปเนี่ย อย่างเราเนี่ยก็เป็นทายาทของคนรุ่นก่อนหน้าเราเหมือนกันนึกออกไหม แล้วถ้าเราจะมี upcoming นะครับ ซึ่ง upcoming มันเท่ากับ next ไง อ่ะ มันเท่ากับคำว่า next ได้ ก็จะหมายถึง the next generation อย่างนี้ก็ได้นะครับ สรุปว่าเวอร์ชันที่ สิบเนี่ยพี่ก็ว่ามันยากขึ้น ถ้ามันจะง่ายมันมีง่ายอยู่นิดนึง คือมันยังเห็นคำว่า knowledge ซึ่งไปเปรียบเทียบกับ knowledge ตรงใน passage นะครับแต่ที่เหลือก็ดูแอบยากอยู่นิดนึง เอานะครับ ได้เจอทั้งเวอร์ชันที่ง่ายๆ เวอร์ชันที่ปานกลาง แล้วก็ได้เจอเวอร์ชันที่ยากขึ้น หวังว่าจะเข้าใจเรื่อง paraphrase นะครับใน reading มากขึ้นแล้ว เห็นไหมครับว่ามันสำคัญจริงๆ ถ้าน้องอ่านแล้วน้องไม่รู้ว่ามันกำลังเป็นเนื้อหาที่เทียบเคียงกันอยู่เนี่ย เออ น้องจะไปหาคำตอบไม่เจอ นะครับ อะไรประมาณนี้นะอ่ะส่วนใครที่สอบ IELTS เนี่ยหรือ CU-TEP เนี่ยลักษณะคำถามมันจะต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นก็จะต้องมาแยกฝึกครับ IELTS ก็ต้องมาฝึกให้คุ้นเคยคำถาม คุ้นเคยลักษณะโจทย์ประเภทนี้ CU-TEP ก็ประเภทนี้อะไรเนี่ยก็ต้องแยกกันฝึกอะนะครับ แต่ skill พื้นฐานแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องคำศัพท์ เป็นเรื่องโครงสร้างนะครับ ยังคงต้องใช้อยู่เหมือนเดิม เรื่อง synonym ก็ต้องมีนะครับอ่ะลองทบทวนดูหลาย ๆ รอบก็ได้นะครับ และน่าจะทำให้เข้าใจมากขึ้น เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยก็เอาข้อสอบมาทำเยอะ ๆ ครับ จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับอ่ะฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ